สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับพี่บิวตี้เนาะจากคลิปที่แล้วเนาะที่บิวตี้สอนจำเปอร์เซ็นต์ burn อ่ะคลิปนี้พี่บิวตี้จะมาสอนเทคนิควิธีการเขียนเนาะสมมติเราเจอข้อสอบ burn ปุ๊บในห้องสอบเราก็สามารถเขียนสัญลักษณ์แบบพี่บิวตี้เนาะไว้ในข้างๆข้อสอบเนาะเพื่อให้เวลาเราทำแล้วเราจะประเมินไม่ผิดแน่นอนอ่ะก็คืออ่าการจำเปอร์เซ็นต์ burn ของพี่บิวตี้เนาะพี่บิวตี้จะมีสามเหลี่ยมของพี่บิวตี้สองอันสามเหลี่ยมอันนึงเป็นสามเหลี่ยมหมายเลขเก้าอีกสามเหลี่ยมอันนึงเป็นสามเหลี่ยมหมายเลขสิบแปดอ่ะเดี๋ยวไปดูกันสามเหลี่ยมทั้งสองอันของพี่บิวตี้เนาะอ่ะที่บิวตี้บอกอันนี้คือเป็นสามเหลี่ยมแรกของพี่บิวตี้เนาะก็จะเป็นสามเหลี่ยมในส่วนตัวบนอ่ะก็จะมี หัวมีแขนมีแขนสองข้างอ่ะก็คืออันนี้เป็นสามเหลี่ยมหมายเลขเก้าของพี่บิวตี้อ่ะ ต่อไปอีกอันนึงเป็นสามเหลี่ยม เนาะเป็นสามเหลี่ยม เหมือนกันแต่เป็นสามเหลี่ยมหมายเลขสิบแปดอ่ะ เป็นสามเหลี่ยมหมายเลขสิบแปด อ่ะ อ่ะพี่บิวตี้ก็จะเขียนเลขสิบแปด สิบแปด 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 แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่สำคัญเลยก็คือสิ่งที่มีสิ่งเดียวในโลกเลยก็คือเป็น อวัยวะสืบพันธุ์เนาะก็คือมีหนึ่งเดียวในโลกก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละอืม เดี๋ยวพี่บิวตี้จะอธิบายให้ฟังเนาะอ่ะอันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเปอร์เซ็นต์ burn ของเราจำแค่นี้เลยอ่ะ อ่ะอันนี้ก็คือจะเป็นส่วนหัวส่วนหัวของเราก็คือคิดเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ส่วนแขนเป็นแขนซ้ายเนาะแขนซ้ายก็คิดเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้แขนขวาแขนขวาก็คิดเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตรงนี้เป็นสองอันเนาะก็คือเป็นหน้าบริเวณหน้าอกนะคิดเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันนี้เป็นบริเวณด้านหลังเนาะก็คือหลังของเราเนี่ยคิดเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันนี้จะเป็นขาขวาขาขวาเราก็คิดเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนนี้จะเป็นขาซ้ายขาซ้ายก็คิดเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันนี้อวัยวะเพศเนาะมีหนึ่งเดียวในโลกก็คือคิดเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พอเราเอามาบวกกันเนี้ยทั้งหมดเนี่ยก็คือจะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม ลองไปบวกดูนะอ่าก็จบแล้วนะคะสำหรับการเขียนเนาะเปอร์เซ็นต์ burn ของพี่บิวตี้เป็นเทคนิคจำแบบง่ายๆเนาะซึ่งพี่บิวตี้คิดขึ้นเองแล้วก็พี่บิวตี้นำไปใช้ในการทำข้อสอบเนาะอืมแล้วก็ใช้ได้จริงด้วยนะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเขียนเปอร์เซ็นต์ burn เนาะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับน้องๆที่อยากให้พี่บิวตี้สอนเรื่องอะไรเนาะก็สามารถคอมเมนต์เนาะมาพูดคุยกันได้เลยนะก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะบ๊ายบายจ้า